ครับผมกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็ขณะนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่หน้าแปลงที่ดินที่ต้องการจะขายนี่แปลงนี้เลยครับ คุณผู้ชม จะเป็นเนินขึ้นไปที่ไม่ต้องถมเลยนะครับ สูงกว่าถนนด้านหลังมีต้น ยางนาด้วยครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยจะติดกับถนนสาธารณะนะครับ ระบุในโฉนดเลยนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ ตัวที่ดินนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านตรงข้ามที่ดินก่อน นี่ วิวเขา วิวเขาใหญ่เทือกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ แล้วก็ที่ดินเนี่ยจะหน้ากว้างนะครับ ติดถนนลาดยางเนี่ยเส้นนี้ อ่าประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตรนะครับ ก็เห็นเสาแดงไหมฮะ จากหลักเสาแดงนะครับ นี่เสาไฟฟ้านี้นะครับ ตรงไปถึงนู่นเลย ตรงเสานะครับ เสาแดง คือที่ดินแปลงเนี่ย อ่าจะมีสองแปลงติดกันนะครับ ไม่ใช่แปลงแบ่งล็อกนะครับ เขาแบ่งกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ ก็ ขายทั้งสองแปลงนะครับ แปลงนี้ที่มีต้นไม้ยางนาเนี่ยหนึ่งไร่ เจ็ดสิบตารางวานะครับ แล้วก็แปลงทางขวามือตรงนู้น จะหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ นี่ครับ ที่ดินแปลงแรกนะครับ แปลงแรกเอาแปลงแรกก่อน แปลงแรกเนี่ย จากเสาแดงเสาไฟฟ้าตรงนู้นเลยที่ผมจอดรถนะครับ เสาไฟฟ้าที่ผมจอดรถเนี่ย ที่มันจะกว้างมาถึงนี่เลย นี่ เสาแดงตรงนี้ กว้างมากหน้ากว้างมากเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ เสาแดงตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะเป็นหมุดโค้ง ตรงกลางๆที่นะครับ คุณผู้ชม แล้วก็นี่ครับ เสาตรงนี้ตัดยิงตรงไปถึงเสาสุดท้ายนู่นเลยครับ คุณผู้ชมครับ นี่ นี่ครับ จะเป็นเนื้อที่หนึ่งไร่เจ็ดสิบตารางวานะครับ ก็มีการเคลียร์ลิ่ง ตอนแรกจะเป็นหญ้าขึ้นรกๆนะครับ ก็เคลียร์ลิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แปลงนี้ครับหนึ่งไร่ อ่าหนึ่งงานนะครับ หันหน้า หันหน้าไปได้เห็นวิวเขาเหมือนกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เป็นวิวเขาเทือกเขาใหญ่นะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่ชอบวิวเขาวิวธรรมชาตินะครับ แปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้ตัวตลาดเทศบาลกบินทร์บุรี เขตเขตอำเภอนะครับ ก็จะติดกับพวกตลาดสด ห้างโลตัส แมคโครต่างๆนะครับ ก็ เดินทางสะดวกสบายครับ เพียงแค่ ห้าโลถึงสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับ หรือจะไปเที่ยว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ไปน้ำตกแก่งหินเพลิงเนี่ย นี่เลยครับคุณผู้ชม จะมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับ ประมาณสักสิบกิโลเท่านั้นเอง ก็จะไปถึงน้ำตกแก่งหินเพลิงนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จะไปเที่ยววังน้ำเขียวเนี่ย ประมาณ ยี่สิบสามสิบกิโลเท่านั้นเองคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านในพี่ด้านดักด้านด้านในที่นะครับ แล้วก็ บริเวณด้านหลังถ่ายออกมานี่ครับ ขณะที่ผมถ่ายทำนี่ก็ ฝนฟ้ามาอีกแล้วนะครับ พอออกจากบ้านปุ๊บฝนตกทันที <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร เออช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นเสาหมุด มุมที่ท้ายที่นะครับ นี่ครับมี หมุดชัดเจนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แล้วก็โอ้ยิ่งมาดูด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่า ข้างหลังสวยกว่าข้างหน้าครับ วิวสวยกว่า นี่ครับ นี่ ตรงที่ผมจอดรถเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชมในที่มีต้นยางให้ด้วยหนึ่งต้น แล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นตัดตรงไปเลยโฉนดก็เป็นสี่เหลี่ยมเลยครับคุณผู้ชม โอ้สวยมาก นี่ครับวิวเขาใหญ่นะครับ อยู่ใกล้อำเภออยู่ใกล้ตลาดนะครับ หายากครับคุณผู้ชมหายากแล้วนะครับเป็นโฉนดคุดแดงอีกด้วยนะครับแปลงนี้ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ โอ้ต้นไม้ก็ ต้นนี้ประมาณหนึ่งคนโอบได้นะครับ นี่ครับ ทั้งสองแปลงเนี่ยก็ พร้อมโอนนะครับโฉนดคุดแดง นสสี่จนะครับ นี่ครับ หน้ากว้างจริงครับคุณผู้ชมแบ่ง ปลูกบ้านกัน สามสี่ หลังสบายๆเลยต่อแปลงนะครับ หน้ากว้างมากมาซื้อแบ่งพี่น้องกันก็ได้นะครับอยู่ด้วยกันก็ได้ นี่ต้น ต้นยาง โอ้คนหนึ่งโอบไม่มิดนะครับนี่ คนหนึ่งโอบไม่มิดนะครับนี่ผม ให้ดูมือนี่มือแค่นี้เองนี่คุณผู้ชมดูมือผมนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ต้องถมเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าที่เนี่ย จะสูงกว่าถนนเนี่ยยิ่งด้านหลังเนี่ย สูงกว่าถนนเป็นสองเมตรได้เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยมันจะ สโลปเป็นเนินขึ้นมานะครับเป็นเนินขึ้นมา นี่ครับคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น อ่าเขาจะปลูกป่านะครับเป็นป่าต้นประดู่เพียบเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะอยู่ที่ตำบลนาแขมเนี่ยตรงนี้เขาจะ ปลูกป่า ปลูกป่ากันเยอะเหมือนกัน แล้วก็ จากจุดที่ผมพามาชมเนี่ยทางขวามือเนี่ย ก็จะเป็นชุมชนแล้ว ถ้าเลยไปทางซ้ายนะครับทางซ้ายไปทางนี้อีกประมาณ อ่าสามสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตร ก็จะไปเจอชุมชนอีกนะครับก็เรียกได้ว่า ไม่ไม่จัดว่าเปี่ยวครับก็คืออยู่ระหว่างกลางสองชุมชนนะครับ นี่ครับแปลงนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ ได้ถนนด้านข้างด้วยนะครับ เนี่ยถนนก็จะติดสองข้าง นี่ได้ต้นไม้ใหญ่ด้วย นะครับ ถนนด้านข้างนี้ก็กว้างนะครับกว้างประมาณ น่าจะแปดเมตรได้เลยซอยนี้ นี่ครับคุณผู้ชม ถ้าสนใจก็ นัดมาชมนัดมาดูได้ครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีไฟฟ้าแล้วนี่ไฟฟ้าสามเฟสด้วย ทำกิจการก็ได้ทำบ้านพักอาศัยก็ได้นี่วิววิวเขาสวยจริงๆครับ นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะเขาจะมีป้ายสวนป่าท่าอุดมนะครับ ก็เขาปลูกด้านในนี่แหละเนี่ย ด้านในเนี่ยเขาซื้อปลูกป่า นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ